เรื่อง แต่จำหน้าคนเล็ก แต่จริงแต่จริงหน้าไม่เปลี่ยนนะ
แต่หน้าไม่เปลี่ยน หน้าคนโต
ออกมาคือรู้เลยว่าไม่ใช่ลูกพ่อเลย
ไอ้ คนเล็กอะไม่เปลี่ยน
คนโตก็ไม่เปลี่ยน
หน้าเหมือน
คนโตก็เหมือนพ่อ
หน้าเหมือนพี่
แต่อันเนี้ยคือ
ยัง หน้าเด่น
แต่ข่าวไหมครับแม่
ชัดเจน
ค่ะ
ให้เด็กในเกมดูหน่อย
ไม่เสียงดังไม่แบบ
ห้ามเสียงดังนะรู้ป่ะ ใครเสียงดังโดเนทมา จ่ายค่าโดเนทมาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะฮะกรุงเทพมหานครทักทายจีโน่ฟีโร่ดาเวน ซันต้องพาคินเผ่าพาคินเป็นสมาชิกช่องกิตติมศักดิ์ <laughs> เสียงดังไม่ได้คลิปนี้ เสียงดังไม่ได้ ให้ดูนี่ ผมแอบดูในคาบเรียน <laughs> อ๋อเรียนอยู่เหรอพาคิน บาปอย่างนี้ เชอริสาน้องเชอเบล หนูหลับอยู่ค่ะ คุณพี่หนูหลับอยู่ค่ะ หนูหลับอยู่
ถ้ามึงไม่รู้นะว่าหน้าเหมือนใคร อืม
น้องหน้าเหมือนใคร น่ารักเหรอ แอบดูในคาบเรียนเบบี จีโน่ ลงคลิปอีกทีวันไหน ยังไม่ว่างเลยอีกยาวอ่ะ
เราจำได้
อีก2 วัน อีก2 วันลงคลิปแต่ว่าผลตอบลูกร้องลูกร้อง ทุกสิ่ง ที่ใจ ฉันเคยใฝ่หา กับวันที่ผ่านพ้น
น้องเขานั่ง
มา เธอทำให้ฉัน ได้มี
เขาเล่นอะไร
เวลา ที่ดีและอยากให้รู้ในใจฉัน มีเธอไว้ตลอด
น้อง
ทุกที่ เวลาที่ฉันไม่ อใคร ก็มีเธอปลอบโยน หัวใจ ขนตามาแล้วนะ
มา
ขนตาน้อยนิดอะ ขนตาพ่อก็ไม่เยอะนะ ผู้หญิงหรือครับผู้หญิงลิลินผู้หญิงฮะ กีกี้ต้องย้ายเซิร์ฟนะครับเนื่องจากลูกกีกี้เกิดครับ ตั้งชื่อตัวละครในเกมว่าเชอร์เบล จีโน่ใช่ครับ น่ารักมากขอบคุณลิลิน จัดไปดิหน้าอ้วนเหมือนพี่เลยอ้าว นี่คำชมหรือคำด่า หมัดพระราชทานของราชา เดี๋ยวราชาให้หมัดพระราชทานนะฮะ อยากโดนหรือ อ้าวเรื่อง มีใครให้ USD ไหมฮะ ตายละเตรียมตัวเลี้ยงหลานนะ เลี้ยงหลานยาวๆเลยลิลินพี่เรียนอยู่ตรงไหนเนี่ย พี่อยู่เกษมราษฎร์ประชาชื่น ส่งอาหารแกร็บมาได้นะ ใช่ครับผมจะฟ้องกรมแรงงานใช้งานเด็กเยอะมากนะ แอคจัด เมื่อวานมีคนทำคลิปแทนนะพี่อัพคลิปของคนที่ทำคลิปแทนไว้ใน TikTok Short นะคนดูเยอะอยู่นะ 3,500 ถือว่าเยอะนะครับ แต่แอคจัด เสียงโคตรแอค อ๋อสายฟรีอ๋อสายฟรีวันที่1
ไม่รู้ มันนี่แหละ
ง้างไม่ใช่เมื่อกี้แค่ง้าง เมื่อกี้แค่ง้าง อ๋ออยู่ปทุมธานีอ่ะ ปทุมต้องบอกกุ้งแม่น้ำใช่ปะ กุ้งแม่น้ำเผา
เตี๋ยว ไม่เตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ นอนหน้าปากทำไมอ่ะ นอนหน้าปากเป็นแม่เลย
ไม่
นี่ กีกี้ต้องปิดแล้ว ปทุมธานี น้องปลั๊กกี้จูเนียร์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องอ๋อขอบคุณน้องเสียงหล่อด้วยนะ
ไม่แต่งหน้า
น้องปลั๊กกี้จูเนียร์มาแล้วแต่งหน้าเหรอ เดี๋ยววางไลฟ์ก่อนแค่นี้แหละมาทักทายเจอกันเด้อเดี๋ยวทำ